อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี ไม่มีไม่มีไอ้นี่ ถ้ามีก็มันจะมันจะบิดตัว
อะไรดึงอะ
จริงคือ
แบบละเมอ
ไปเลยจับ
เล่นห้วย
เป็นเรื่อง
เล่นบ่อ
ถ้าไม่ผ่านตัวเองไม่ลำบากไม่มี
หนักไปเดือน
ไม่น่าไปเที่ยวขาแบบนี้หรอก
เข้าหลังบอกให้นะ
อันนี้เดือนเดียวเหรอ
บอกมีเดือนนี้เดือนเดียว
เงินนี่เดือนเดียว ก็เดือนนี้มันวินผ่านได้ก็ไม่มีอะไร
เงินนี้เดือนเดียวยังไม่โหด ใช่เดี๋ยวบ้านอย่าเป็นยังไง
มันต้องร้อง
ผมเป็นเนให้ ปั่นเยอะๆเราก็สู้ไปเยอะแล้ว
เอาไงยะดึงมา
หายเอียงไปเยอะเลย
เออ
เฮ้ยเอกล้าขึ้นผมกล้าโหนให้นะ
อ่ะ มันไม่มีที่ให้โหนนะสิเออรถผมมันไม่มี
ขอบประตูก็ได้ผมนั่งขอบประตู
นี่
เอกล้าขึ้นผม
เดี๋ยวผมให้กำลังใจ
ลูกพี่ผมขึ้นผมก็ขึ้น
ขานั้นเขา
ราคานั้นขึ้นผมก็ขึ้นอ่ะยางต่างกันอยู่แค่สองนิ้วเองกลัวอะไร
แต่เมื่อกี้ออกตัวแล้วกลัวเพลาหลุด ออกตัวแล้วกลัวเพลาหลุด
กลัวแค่นั้นแหละกลัวเพลาหลุดแน่เพราะว่ามันอยู่หน้าไงเยอะหน้า โอ้โหฝีมือมืออาชีพจริง
เล่นกันบ่อย ก็มาดูในเว็บเขา
ๆ
เล่นกันบ่อยเล่นกัน
อืม ดูดึงวิ่งแบบ ดึงวิ่งเว้น ดูได้ดี
เดี๋ยวเราวิ่งไปเสร็จอ้าวเฮ้ยไอ้ที่ขึ้นไปอ่ะกันชนรถอยู่นี่กันชนขึ้น
กลัวกลัวอย่างนั้นแหละกลัวอย่างนั้นแหละไม่ได้กลัวอย่างอื่นเลย
สองมอเตอร์สองตัว
ไอ้ตัวนี้หมื่นเจ็ดนะพี่
ไฮสปีดสองตัวมอเตอร์
ตัวอะไรโหเร็วอ่ะ เวลาดึงหน้ามันจม
คลิปแรกมันจะเล็ก
อืมถือว่าเร็วนะ
เก้า เก้า
ยางคือเขาต้องลงขนาดนี้ยังไม่ขึ้นเลย เฮ้ยตั้งแต่ผ่านตัวเอสได้ก็เก่งแล้ว
เมื่อกี้ออกจากนู่นยังต้องใส่
เดี๋ยวบอกเขาว่า
เนี่ยนะโต้งมันจะบีบ
ใจไหม
ครับ
ขับรถเอง
อ่าฮะอ่าใช่ใช่
เฮ้ยได้หรอพี่ถ้าถ้าจะขึ้นผมก็ขึ้นของผมเอง
เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแล้วมันถึงได้สักพักหนึ่งก็
ผมไม่มีอยู่แล้วพี่ผมไงที่กั้น
เรียงยากแล้ว
อ๋อ
มันเป็นมัดข้าวต้ม
อ่าฮะ
นี่
โชคแหมโชคยันมากขนาดนั้นโอ้กลัวไร
มันต้องได้ ไม่กลัว กลัวไม่มีคนช่วยดึงสลิง
เป็น มาแล้ว
ต้องร้อง มาแล้วมันต้องร้อง อย่ามีอยากเห็นมันยอมรับขึ้น
ให้ผมนำไปพันปิดขบวนที่เข้าใจป่ะขึ้นก่อนนั่งเกียร์
นั่นแน่
เออปิดขบวน
ไม่เป็นไรผมรอบนี้ผมอาสาปิดให้
โดนด่าทุกทีได้ขึ้นหน้า
รอบนี้ไม่กระดาษดีกว่าไม่กระดาษ
นายเอนายเอนายเอคลิปคลิปคลิปนี่ นี่ เดี๋ยวโพสหน่อยนี่ เอ็ม
โอ้โหเร็วจริงเลยนะ
นี่
ใหม่อยู่เลย นี่ พี่เอาตุ๊กตาขึ้นมาดูให้สักคันนึงพี่
มาเราเรียกกลุ่มเรามาแล้วโอน้อยออกดีกว่า
มาพี่อาทิตย์โอนนั้นออกแล้วเขาเรียกโอนนั้นออก
อ่าฮะ อืม เดี๋ยวดูก่อนลูกเดี๋ยวดูก่อนเพราะรู้สึกทางมัน โอเคเดี๋ยวต่อครับ